สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่
เอ็ก จี เจ Family ทำไมต้องครัวในไร่ไหมคะ
ที เจ Family ในช่วง ครัวในไร่
ครัวในไร่
โอ้โห วันนี้นะครับ
สามัคคีกันมากเลย
เป็น เมนู เป็นเมนูอะไรวะ ของเน่าจากตู้เย็นใช่ป่ะ
ของเหลือจากตู้เย็น
ของเหลือจากตู้เย็นนะครับ มีอะไรก็เอามาแหลกๆไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าติดคุกเอ้ยไม่ใช่
โควิด
ติดโควิด อยู่ที่บ้าน เดี๋ยวดูมั่งแล้วดูเดี๋ยวดูนะครับว่ามีอะไรบ้างส่วนประกอบสำคัญคือ
วันนี้เราเจอนี่เลย นี่นะอกไก่
อกไก่เน่า
ไม่เน่า
อ๋อยังไม่เน่า
แต่ไม่เน่า มีไส้กรอก เออ
เขาเรียกว่าฮอทดอกแดง
ฮอทดอกแดง นี่แล้วมันมีวุ้นเส้นอยู่ใช่ไหม
แล้วก็อะไร วุ้นเส้น
มีไอ้นี่ผักชี
วุ้นเส้นเก่าๆ ผักชีเน่าๆ
แล้วมะนาวก็ของเราที่เก็บไว้ มันก็ยังมีอยู่
มะนาวที่เราเก็บไว้โดยที่เราไม่ได้ห่อต้องรีบเอามาใช้
อ่าแล้วค่ะพริกมี
พริกก็ยังมีอยู่นะครับผมนี่พริก
เดี๋ยววันนี้ทำเมนู
พริกเน่าๆ เดี๋ยววันนี้พี่เจี๊ยบทำเมนูยำของเหลือ
ยำ โอเค เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ
โอเค ไป
อีกาบ้านเราเยอะ ของอบของชิ้นคงไม่เหลือแล้ว
อ้าว เริ่มด้วยการทำน้ำยำ น้ำยำ น้ำยำ อุ้ย น้ำปลากระเด็น ใส่แบบไม่กลัวเค็ม
ทำน้ำยำ น้ำตาล น้ำตาล ของโลเราจะใส่
อะไร
ผักชีก่อนเลยเนาะ
อืม
ด้วยมะนาว
มะนาว
น้ำเยอะๆ นี่ คนสิคะ
มือไม่ว่าง
ใช้คนสิคะ
ตากล้องเขาเป็นตากล้องเขาไม่ได้เป็นตาคนจะได้มือมาคน โอ้
เดี๋ยวจะต้องมีเสียงเอฟเฟกต์ตลอด
เดี๋ยวเล่นอะไร
นี่นะคะ นี่ คนให้เข้ากัน แล้วเป็นน้ำตาลปี๊บมันจะ เร็วเนอะ
อืม
ละลายเร็วกว่า
ทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ น้องเดว ทำอะไร
ใส่ไก่ไปก่อนนะ
อ๋อ
เดี๋ยวคนแป๊บหนึ่ง ให้มันเข้าเนื้อไก่ก่อน
แล้วก็ตามด้วย
สีพริกเนี่ย
โอ้โห ไส้กรอกฮอทดอกแดง
กรอกฮอทดอก นี่
เป็นอันมาเสร็จ
ไม่ ไม่ใส่วุ้นเส้นเลย โอ้โห เมื่อกี้มัน ไม่ค่อยจัดไป
อะไรคือไม่ค่อยจัด
รสชาติยังไม่ค่อยจัดไป หรือว่ามันต้องมีวุ้นเส้น
นี่โอ้ยำเสร็จแล้ว
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย
เมนูยำของเหลือจากตู้เย็น เมนูยำเน่า <laughs> ไม่ใช่เหรอ
เมนูยำเน่าอะไรของยังดีอยู่
จัดใส่จาน โอ้โห เยอะมาก
อืม
อืม มากินข้าวพร้อมกันครับเพื่อนๆ ไหนลองกินหน่อยซิว่ารสชาติเป็นยังไง โอ้โหพี่เจี๊ยบกินคนแรกเลยครับ เป็นไงบ้าง
แซ่บอร่อย
แทนบอกโดนทุกคลิปเลยวะเผ็ดๆเนี่ย
ไม่เผ็ดอันนี้
ไอ้นะแทนอร่อยไหม
อร่อย
อืม
อืมอร่อย
อืม ทำเองก็ต้องบอกอร่อย
อ่ะเต็งลองงั้นอะยัง ยังไม่กินเลย สีมันเหมือนจืดนะแต่อร่อย อืม เคยเบื่อกับข้าวเขาบ้างปะ
อืม อร่อยมาก เบื่อไม่ได้เบื่อไม่ได้ เอ้ย ไม่เคยเบื่อ อร่อยอร่อย
แต่ว่าอร่อยจริงๆนะ
อร่อย เย้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็แฟนว่า <coughs> ของเหลือจากตู้เย็นเราเอามาทำกับข้าวเป็นผลสำเร็จนะครับผม
กินได้
กินได้อร่อยด้วยนี่
อร่อยด้วย
โอเคสำหรับคลิปนี้ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย บอกเลย
<laughs>